หน้ากากสไปเดอร์แมนอยู่ในกล่องก็ขยับตาได้ เอามาใส่ที่หัวคนก็ขยับตาได้โหดูจากคลิปแล้วอยากจะเป็นสไปเดอร์แมนเพราะอยากจะชักใยเธอตึกๆ
อ๋อ
อันนี้ทิวลิปสอยมาจากทางร้านต้นคลิปเลยนะคะ ค่าตัวแบงค์แดงสามใบครึ่งทางร้านเนี่ยแพ็คมาดีดีค่ะทุกคนเลิศมากเลยสไปเดอร์แมนเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะคะ ทุกคนนี่มีหน้ากากสไปเดอร์แมนทางร้านแถมสายชาร์จแบตมาให้นะคะ มีซิปด้านหลังค่ะ ก็มีนี่มีไฟด้วยค่ะ เปลี่ยนไฟได้ทั้งหมดสองสีนะคะ มองจากภายในหน้ากากก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นแวบๆแวมๆอ่ากระตุกตรงนี้นะคะ น้องก็จะขยับรูปกระตาได้ค่ะ อย่าลืม
อย่า
อย่าลืมชาร์จแบตนะคะ ทุกคนชาร์จแบตเสร็จปุ๊บก็อุ้ยตกดึกพอดีเลยอ่ะอาใส่ออกมาก็จะเป็นสไปเดอร์แมนแบบนี้
ชัด
เดี๋ยวคืนนี้ทิวลิปจะใส่ไปชักว่าวอ้ายชักใหญ่ชักใหญ่นะคะ อันนี้กระตุกใต้คางนะคะ ตาก็จะกระพริบกระพริบนะคะ ส่งสัญญาณว่ามึงชักว่าเอ้ยชักใหญ่ชักใหญ่ <laughs> สะกิดศีรษะสามารถเปลี่ยนแสงไฟได้แบบนี้นะคะ ทุกคน